สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดบุกเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้แล้วมาที่ตัดเกรดคะแนนหลังเกมกันบ้างดาบิด เด เคอาได้ไป 7 คะแนน โดยประตูที่เสียไปยากเกินจะเซฟ แต่ก็มีช็อตเซฟลูกยิงของการเนอร์ เดียโกดาโลได้ไป 7 คะแนน ทำผลงานได้ดีทางฝั่งขวาทั้งเกมรุกและเกมรับ มีจังหวะกล้าพาบอลตะลุย แต่ต้องปรับเรื่องการจ่ายบอลขวางสนามที่อันตราย วิกตอร์ ดิเดเลิฟได้ไป 7 คะแนน แทบไม่มีข้อผิดพลาดช่วยงานมาร์ติเนสได้เป็นอย่างดี ส่วนลิซานโดมาร์ติเนสได้ไป 8 คะแนนครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น ขึ้นเกมจากแดนหลังได้ดี ลุคชอว์ได้ไป 6 คะแนน ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจ คาเซมิโร่ได้ไป 8 คะแนนพลาดเสียบอลจนทำให้ทีมเสียประตูแรก แต่หลังจากนั้นเขาทำ1แอสซิสต์จากการจ่ายให้โรนัลโด ยิงเข้าไป 2-1 และก็เกือบทำประตูได้จากลูกโหม่งและได้ Man of the Match ด้วยคริสเตียน เอริคเซนได้ไป 7.5 คะแนน มีจังหวะซัดแต่โดนเซฟ คอยขับเคลื่อนแดนกลางได้ดีเหมือนเดิม แอนโทนีได้ไป 7 คะแนน ไปกับบอลได้ดีและยิงให้ทีมตีเสมอ 1-1 บรูโน่ แฟร์นันด์สได้ไป 6 คะแนน มีความมุ่งมั่นวางบอลยาวได้ค่อนข้างดี ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี มาคัส แรชฟอร์ดได้ไป 6 คะแนน มีจังหวะลุยไปทำประตูแต่น่าเสียดายถูกจับแฮนด์บอลไปก่อน อองโตนี่มาร์ซิยาลได้ไป 6 คะแนน ได้ 1 แอสซิสต์จากการจ่ายบอลให้แอนโทนียิงตีเสมอ 1-1 ในส่วนของตัวสำรองคริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้ไปถึง 8 คะแนน เขาลงมายกระดับทีมและยิงให้ทีมขึ้นนำ2-1 แบบสุดคม สกอตแมคโทมิเนย์ได้ไป 5 คะแนน ลงมาก่อนพลาดจนโดนใบเหลือง ราฟาเอล วารานได้ไป 6 คะแนน ลงมาช่วยเกมรับได้ดีไม่มีปัญหา งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย